สวัสดีครับแฟนเพจ Mirage Audio ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาพาไปดูงานติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Real สาม ดี นะครับ ในรถ Kia Carnival นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันที่ สามสิบ แล้วครับของของที่ร้านเราที่เขามาติดกันครับ ผมบอกว่ากล้องตัวนี้นะครับรถที่ผู้ที่ใช้รถ Kia Carnival นะครับ บอกได้เลยว่า ต้องติดครับ เพราะว่ามันเพิ่มความปลอดภัยทุกท่านมากๆครับ แล้วมาดูกันครับว่ามันติดกันยังไงครับ งานติดตั้งของเรานี่เนียนมากครับ ลองมาดูครับ นี่ครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราก็จะติดด้านหน้าแบบนี้นะครับ เห็นไหมซ่อนเข้ารูปไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โชว์แค่หน้ากล้องมานิดเดียวนะครับ กระจกข้างครับ เห็นไหมเราก็จะเป็นการ ติดยึดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งมุมทำเขาเรียกว่าทำการ simulation เรียบร้อยนะให้กับรถนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ นี่ครับนี่ก็คือด้านหลังนะครับ ก็จะเข้าตรงจุดเดิมๆดูแทบไม่รู้เรื่องเลยว่ารถคันนี้ ทำอะไรเยอะแยะมานะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในรถนะครับ อีกทีนึงว่ากล้องหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถ Kia Carnival Kia Grand Carnival รุ่นล่าสุดครับ คันนี้ก็จะเป็นจอ Android เหมือนกันนะครับ ซึ่ง เรามาดูกันครับว่ากล้องมันทำงานกันยังไงนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราขับรถอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีระบบพิเศษขึ้นมาด้วยว่าสมมติ ตอนนี้ขับรถอยู่นะฮะแล้วผมอยากจะดูด้านหน้านะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ ไฟฉุกเฉินครับ อ่ะก็จะเห็นด้านหน้าของรถนะครับ อ่ะทีนี้ลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ นะครับ เดี๋ยวผมออกก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายครับ ก็เป็นซ้ายนะครับ ขวาครับเลี้ยวขวา เราก็จะเห็นด้านขวาครับ อ่ะเข้าเกียร์ถอยครับ เห็นไหมก็จะไป ด้านถอยนะครับ และที่สำคัญก็คืออ่ะเราลองถอยรถดูนิดนึงครับ เห็นไหมขณะถอยรถปุ๊บเนี่ย ท่านจะเห็นว่าเงาดำๆรอบรถนี่คือบริเวณของรถครับที่เรา simulation ไว้ พูดง่ายว่าถ้าไม่มีอะไรมาแตะตรงสีดำนะครับ รถคันนี้ไม่วันถูกชนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเพิ่มความสะดวกในการขับรถอย่างมากเลยนะครับ อ่ะโอเค เราเดินหน้าขยับหน้าครับ ฮะก็จะเป็นด้านหน้าเห็นไหมฮะเห็นวิวเต็มที่เลยครับ อ่ะคราวนี้เราจะลองแบบเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อดูด้านซ้ายมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่าโล่งเห็นไหมฮะ ที่โชว์รูมเรามันยังโล่งอยู่ครับ มีแค่คนเดินเห็นไหมฮะ ขวาครับ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ ดูแล้วภาพต่อเนื่องกันสมจริงแล้วก็ได้ทั้งมุมมองสามมิตินะครับรวมมุมมองแบบ Bird Eye View เลยนะครับ ซึ่งผมบอกได้ว่า งานติดตั้งเราที่เนี่ยเรา simulation กล้องนะครับ ภาพเนี่ยต่อเนื่องกันมากกว่า ที่ผมดูในกล้อง โอ อี เอ็ม ของรถหรูบางรุ่นที่มาด้วยซ้ำการต่อเนื่องของภาพทั้งหมดเนี่ยชัดเจนต่อเนื่องกันสมจริงมาก เพราะว่า คนของเราเนี่ยได้ไป train ที่ต่างประเทศกันเลยครับ ว่าวิธีการติดตั้งทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเพิ่มความพิเศษคันนี้ครับอ่ะกลับมาเป็นสภาพเดิมครับ โอเคนะครับ ผมจะกลับมาเป็นจอเก่าครับ ผมกดสองทีปุ๊บ เห็นไหมฮะ กลับมาเป็นจอแบบเดิมนะครับ ซึ่งคันนี้ก็ยังมีลูกเล่นอีกนะครับ จอที่มาเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มทีวีดิจิตอลได้ด้วยกด เอ วี นะครับ
ซึ่งมีวัยห่างกันเกือบ สิบสองปี
นี่นะครับ
ส่วนตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์ได้รับฉายาแข้งทองฝังเพชร
ก็จะเป็นทีวีดิจิตอลเลยครับซึ่งเราก็สามารถจะเปลี่ยนช่องได้นะครับ
จากการซื้อขายประวัติศาสตร์ด้วยค่าตัวห้าสิบล้านบาท
เปลี่ยนช่องได้นะครับ
นับได้ว่าเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดของไทย
ครับ
และปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองได้รับฉายาช้างศึกเลี่ยมทอง
ก็ผมหารีโมทไม่เจอครับก็เป็นว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นทีวีได้ด้วยเลยเราสามารถใส่ tuner ได้
ด้วยความเป็นนักเตะที่ต้องต่อสู้และฝึกฝนด้วยตนเองมาตลอด
นะครับ
จนกว่าจะมาถึงทีมชาติ
โอเค
และด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตประกอบกับการเล่นที่บู๊และดุดัน
ผมกลับไปที่กล้องนะครับด้วยการกดปุ่มนะครับ
ต่อด้วยฉายาของโมเมเอริยาจุฑานุกาลนักบอลสาวของโลกได้รับฉายา
จะเห็นด้านหน้านะครับ ก็จะบอกว่าถ้าท่านที่ต้องการติด ระบบกล้องเอ่อกล้อง
สาวน้อยร้อยล้าน จาก
สามร้อยหกสิบองศาแบบเรียวสามดีแบบนี้นะครับ
งานที่ยอดมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คว้าแชมป์หลายรายการ
เชิญได้ครับที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่นะครับ
มาตลอดปีแล้วเกือบ หนึ่งร้อยล้านบาท
ผมบอกได้ว่าท่านที่ใช้
ส่วนทางด้านน้อง เมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยได้รับฉายานางฟ้าส่งสวรรค์
Kia Grand Carnival รุ่นนี้ทุกรุ่นไอ้ทุกคันนะครับ บอกได้เลยว่ากล้องตัวนี้
จากผลงานในช่วงต้นปีคว้าแชมป์สี่รายการทำให้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกแต่หลังจากมีปัญหาเรื่องการตรวจสอบ
จำเป็นมากๆครับเพิ่มความปลอดภัยจริงๆครับ นะครับสนใจก็ติดตั้งมาติดตั้งได้ที่ Mirage Audio ครับ
รุ่นและมีการบาดเจ็บรุมเร้าทำให้ผลงานตกอย่างน่าผิดหวังล่าสุดลดมาอยู่
โอเค วันนี้ก็ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ